ตะเภาแก้ว น้องชายวันนี้ก็ต้องบอกว่าเขา มาผิดแผนเหมือนกันนะ
น้องบอก
ยังไงบ้างวันนี้เฟอร์รารี่เขาแก้เกมมาดีเลย
ก็มาแข็งแรงครับ
เขามีลูกเขามีเข่ามาสู้ด้วย
ครับ
วันนี้เราก็ถือว่าปลายๆได้ลุ้นเหมือนกัน
ครับ
ถ้าตัดสินใจต่อยยกสี่มีลุ้นไหม
น่าจะมีลุ้น
วันนี้มันเราก็มีเหมือนกันนะ
ครับ
แต่มาได้มาใช้ยกห้ามันดูช้าเกินไปวันนี้อยากขอโทษใครบ้างน้อง
ก็ขอโทษบอสหนึ่งและซอยยิปและ พวกพี่ๆเทรนเนอร์ในค่ายมวยสิงห์มาวินแล้วครับแล้วก็ FC สิงห์มาวินทุกคนครับ วันนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วออกมาได้แค่นี้
ก็ อาจจะต้นเนี่ยจะเป็นรองเยอะไปหน่อย
ครับ
ก็เร่งมาไม่ทัน
ครับ
พี่เขาเป็นไงบ้างครับน้องวันนี้
อ๋อวันนี้มาสภาพแข็งแรงแบบสู้ดักสู้เลย
เขามา
แล้วเวทมีผลไหม คิดว่าวันนี้
เพราะช่วงนี้ผมคุมน้ำหนักมาหน่อยด้วย
อ๋อผมก็โตด้วยเวทก็ได้
แต่ว่าเขานี่
แต่ถือว่าสภาพพี่ก็ดีนะ
เขามาดีมากนะ
ใช่ใช่ครับก็ได้เคลื่อนไหวตลอด
มีผลไหมไฟที่แล้วเราไม่ได้ชก
น่าจะมีผลมันอืด
อืดไหม ไฟที่แล้วเราถอนไป
ใช่ครับ
ก็เท่ากับไม่ได้ต่อเนื่อง
ครับ
ทำตอนนี้ต่ำสุดเท่าไหร่มีคนถามมาเยอะเลย
ก็142เหมือนเดิมนะ
142
เพราะเขาโตแล้ว
ถ้า142อีกไฟต์นึงมีไหมภาคห้าหรือว่าขอแค่2-2ก่อน
เอา
เจอตัวอื่นไหม
น่าจะมีไม่รู้ไฟไหนนะ
ต้องน่าจะมีนะแต่ว่าเป็นไม่ได้อยากเจอคนอื่นสักครั้งไหมหรือว่าเฟอร์รารี่เลย
ครับ เขาข้ามมีคนอื่นก่อนนะ ปีนี้เกือบตั้งปีแล้วเจอพี่ครับ
ขอขั้น ขอขั้นอีกคนนะเพราะว่าเจอเฟอร์รารี่มาทั้งปีแล้ว
ครับ
ก็วันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กำลังใจกันฝากแฟนคลับหน่อยน้อง
ก็ขอโทษฝากแฟนคลับ FC สิงห์มาวินและทุกๆคนด้วยนะ วันนี้อาจจะพลาดเดี๋ยวไฟต่อไปจะทำให้เต็มที่กว่านี้
แต่เป็นไปได้ถ้าไม่ใช่เฟอร์รารี่ ก็ดีกว่านะคนอื่นสักคนก่อนเพราะเจอมาทั้งปีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูกัน น้องชาย ตีเสมอ 2-2 แล้ว วันนี้ทำไมเปลี่ยนเกมการชกนี่เราเตรียมมาหลากหลายเลยอะ
ใช่ ก็กล้าทำมากขึ้นนะ
น้องก็เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับเราเลย
คิดว่าผมวางเกมไว้ว่าเราจะตั้งรับ ก็คิดว่ายกสองเขาน่าจะเดินมันแหละแต่วันนี้น้องเขาก็มาสองยกเขายังไม่เร่งเท่าไหร่
มาละเอียด
เขามาเดินยกสามครับ
แล้วปลายยกสามเกิดอะไรขึ้นครับน้องชาย
ทำไมเราไปโดน
ทำไมมุดหัวอะไรยังไง
ชุด
โดนอะไรปลายยกสาม
จังหวะมั่วไปเองนะ
เอาจังหวะไปแรก
ครับ
แล้วจังหวะยกห้านี่ที่เขาต่อยหมัดนี่ยังไงบ้าง
แล้วก็มีผู้ว่า
มีวูบวาบนะมีวูบวาบไปนะ
เดี๋ยว ธรรมดาครับ
ธรรมดาแหละ เราก็รู้แล้วเราเป็นต่อเยอะก็ต้องแบบเก็บตรงเก็บนี่หน่อย วันนี้มีคนถามว่าทำไม เรื่องแข้งนี่อาจจะมีน้อยไปเราแก้ลูกอะไรมาวันนี้ พยายามมีเข่ามาแลกด้วยเหรอ
ใช่ครับเราพยายามดักแทงเพราะว่า
เพราะว่าจะเห็นว่าจังหวะแรกเนี่ยเราจะแทงเข่าไปก่อนเลย
ใช่ครับ
อ๋อเป็นลูกที่เราเตรียมมาเลย
ใช่ครับเราฝึกแทงดักแทง
เมื่อกี้นะบอกแก้บอกว่าถ้ามีการแก้มือนี่ขอเว้นไว้ก่อนเพราะว่าปีเจอเฟอร์รารี่มาทั้งปีแล้ว
ใช่ใช่ก็คุยกับน้องแล้วว่า10ไฟนี่เราพอก่อน <laughs>
เรา ถ้าเป็นเราเนี่ย ก็อยากเจอตัวอื่นบ้างนะ
ใช่
น้ำหนักไหนน้องทำได้เยอะทำได้ต่ำสุดตอนนี้
น่าจะ 141 นะครับ
141 142 141เนี่ยนะ
มีใครที่อยากเจอบ้างครับน้องชาย
อ๋อยัง
แล้วแต่โปรโมเตอร์นะ ก็วันนี้ขอบคุณใครบ้างน้อง
ครับก็ขอบคุณเสี่ยบรรจงครับขอบคุณป๋าชุนแล้วก็ เทรนเนอร์พี่เทรนเนอร์ที่ค่ายนะครับก็วันนี้ผมทำได้แล้วครับก็ขอบคุณทุกคนครับ
นอกจาก ตะเภาแก้วแล้วเนี่ยแพ้ใครบ้างในช่วงหลังๆนะ
จำไม่ได้
ชนะรวดเลยเหรอ
ก็แพ้ตะเภาแก้วคนเดียว
แพ้ตะเภาแก้วคนเดียวนะเพราะว่าเราก็ฟอร์มดีแล้วก็เราได้รางวัลของกกท.มาด้วยยอดมวยก็ถือว่า ก็ถ้าเป็นไปได้ไฟต์ต่อไปอย่าเพิ่งเจอตะเภาแก้ว
ใช่
เว้นไว้คนอื่นนะเจอกันมาทั้งปีแล้ว สุดท้ายฝากแฟนคลับทั่วประเทศหน่อยเนาะ
ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็ทำได้สำเร็จนะผมก็ไฟต์หน้าผมจะพยายามตั้งใจออกอาวุธได้เยอะกว่านี้ครับ
แล้วรายการ ONE Championship ยังไงบ้างมีโอกาสอีกไหม
ตอนนี้ยังน่าจะมีครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญาใช่ไหม
ครับ
ยังไม่เซ็นเดี๋ยวรอดูก่อนว่ายังไงแต่ว่าไปที่ ONE ก็ชนะมาแล้วหนึ่งไฟต์เดี๋ยวรอดูว่าไฟต์ต่อไปจะเจอใคร 141 142 นะ โอเคน้องขอบคุณครับ
ครับ